โยให้สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมเป็นใครผมชื่อ Kutcha นะครับผมโอเคนะครับตอนนี้ท่านอาจจะเห็นแบบว่าทำไมผมถึงมาอยู่ตรงนี้นะผมจริงๆผมได้อัดเทปไปแล้วนะประมาณ 15 นาทีได้ครับผมแล้วผมก็เดินผ่าน biome นี้มานะฮะ แต่ปรากฏว่า จอฟ้าไอ ผมเครียดมากเลยนะผมกับปัญหาคอมตอนนี้นะผมคืออาการจอฟ้านั่นเองนะครับถ้าใครรู้วิธีขอร้องช่วยบอกหน่อยนะผมวันนี้ผมอยู่กับโหมด Creative Mode นะครับผมซึ่งเราจะไปโลกของถ่านกันนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยคือเรายังไม่รู้เลยครับผมว่า <laughs> ประมาณว่าปีศาจในโลกนี้มีน้อยเกินไปครับผมเรากะว่าเราจะไปดูโลกของต่างๆกันเลยดีกว่าครับผมว่ามีอะไรบ้างอย่างแรกครับผมให้เตรียมบล็อกถ่านไปครับผม บล็อกถ่านบล็อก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 อันนั้นหมา อัน <laughs> นั้นหมานะผมโอเคเอาบล็อกถ่านมาผมเอานี้ทิ้งไปแล้วกันนะฮะ โอเคนะผมแล้วเดี๋ยวเราจะค่อยปิด game mode 1กันนะฮะนี่ครับผมเจฟ the Killer อยู่ไหนครับผม ผมจะไปฆ่าเจฟเดี๋ยวคงไม่ต้องฆ่าแล้วมั้งครับ เจฟเราก็เห็นมาบ่อยแล้วนะฮะ ผมตีมันตายไป2ครั้งนะผม เปิดโหมดเกียน <laughs> เปิดโหมดเกียนนะ โอเคนะผม นี่นะการไปโลกต่อไปนะครับการไป Afterlife ครับผมทุยอันนั้นโลกหลังความตายนะ <laughs> ปิด game mode ก่อนโอเคครับผม game mode 0โอเคครับผมเราไปโลกต่อไปกันเลยดีกว่านะฮะ Downloading Terrain นะครับรอสักครู่โอ้พระเจ้า ที่นี่มันที่ไหน โอ้ ไม่นะไม่นะ ไม่ใช่นะจ๊ะ โอ้ มึงเล่น spawn กันอย่างนี้อ้าว จะ ultimate จะไอโลแหม่บังอาจมากนะ ไอหน้าโลเฟสนะไม่ได้แล้ว เฮ้ยแอมนีเซียผมเพิ่งเจอนั่นน่ะเฮ้ยเทลดอร์ดอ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 อ้า holy holy but first แป๊บนึงขอโอเคตีครั้งเดียวแอมนีเซียตายเดี๋ยวมัน drop base มาให้นะผม จะเอาอ้อโอ้ เดี๋ยวอ้อ อ้อยโอ้ยพอก่อนโอเค เฮ้ยเดี๋ยวผมเจอซอมบี้รุ่นใหม่ล่าสุด สิ่งที่ได้มันคุ้มไหมเฮ้ยซอมบี้รุ่นใหม่ล่าสุด จะอ้อ เดี๋ยวนี้มึง <laughs> ใช้จะเกินไปจะโอเค นะผมทำให้เรารู้ว่าตรงนี้โอ้โห เป็นที่ศิวิไลมากนี่ตัวแล้วผม อันนี้เขาบอกว่าเป็น zombie girl นะครับผมนี่ ซอมบี้ <laughs> ซอมบี้ girl อะไรมี zombie girl แบบจิ๋วโอเค รู้สึกว่าบล็อกถ่านเรามาทำมะเขือเอ้ย creeper อ่ะจ้าโอเค เฮ้ยได้ดาบมาผมอะไร ได้แม่งกูได้น้ำนมมา <laughs> โอ้ทำให้เราเห็นสัตว์ประหลาด ที่ไม่ได้อยู่บนโลกเยอะขึ้นนะผมไม่ได้เลยนะโอ้ ให้ตายผมจะออกไปจากที่นี่เดี๋ยวนั้นตัวอะไร เนี่ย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  ตัวบ้าเลยฟะโอเคครับผมนี่เราได้อะไรมา ได้มันฝรั่งติดพิษ จะ โอ้โหอันตรายแท้ผม ตรงนี้สัตว์ประหลาด spawn ได้หมดเลยนะครับ ไม่ได้แล้วผม กินมะเขือเทศก่อนนะฮะ โอ้ มี creeper หน้า Trollface <laughs> โอ้พระเจ้า โอ้โห ครั้งเดียวได้คุกกี้เลย เดี๋ยวนั่นตัวอะไรจะเอาไอ้ตัวนี้ไงครับผมที่เราเจอนะครับ โอเค โอเค โอ้ หนูจะออกไปจากโลกนี้ โอเค โอเค โอเคอ้อไม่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  but first let me eat ให้มึงให้กูแดกก่อนนะฮะ ไปดูแล้วเนี่ย หลังจากที่ผมได้ทำการวิเคราะห์แล้วได้ทำการดูแล้วครับผม ปรากฏว่า เราเจอตัวใหม่ล่าสุดครับผม เฮ้ยทำอะไรกูวะอ้อ อ๋อ แม่งใส่หมวกเพชร โอเค ได้เพชรมาแล้ว เนี่ยผม ไม่ได้เลยนะ ไม่ได้เลยนะผม ปีศาจใหม่มีค่อนข้างที่จะเยอะครับผม ม็อบใหม่ๆนะฮะ โอเค เดี๋ยว creeper <laughs> เดี๋ยว กูหากับหน้ามึงอ้อเว้ยเว้ยผี คนไทยบินได้อ้อ โอ้ fuck นะฮะ ไม่ไหว ไม่ไหวนะฮะ but first let me eat a tomato เดี๋ยว tomato โอ้ ไม่นะ ไม่ไม่ไม่อ้อโอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูจะกลับประตูมิติจะไปฟ้อง เดี๋ยวครับผมตอนนี้ โอ้ โอ้ย อะไรนะ โอ้โห โอเค ดาบกูจะเจ๊งเพราะพวกมึงได้ emerald สิทธัตถะอ้า โอ้ย โอ้ย กูจะกลับโลก โอ้ย ตัวนี้ โอ้ย เห็นน่ารักแบบนี้ แต่จริงๆ เกรียน <laughs> เกรียนมวก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าผมใกล้ตายผมต้องกินอันนี้แล้วนะครับผม ไม่ได้เลยนะฮะ มันจะทำให้ผมมีชีวิตรอดอยู่ โอ้โห แม่งมี ghost ด้วย ghost เหรอ เฮ้ย amnesia จะโอ้โห Trollface อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยว but first let me eat the apple โอเคอ๋อโอ้ย อะไรเนี่ย Trollface Trollface amnesia โอเค ตี Trollface ให้ตายก่อน เออ เยี่ยม นี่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  <laughs> นี่ โอเค เอาเฮ้ย เดี๋ยวโอเค นะผมเราเกือบมาไม่รอดมาแล้วนะ ผมจะ <laughs> รีวิวแค่ไงเดีย เอางี้ดีกว่านะผมจะรีวิวแค่วันละ 2-3 มิติก็พอนะฮะ เราจะทิ้งอะไรที่มันไม่จำเป็นไปครับผม โอเคนะฮะ เปิดเกมโหมด1ครับผม ต่อไปครับผม ผมอยากจะลองไอ้นี่มานานแล้วนะฮะ ไม่ใช่ไม่ใช่ นี่ไง Arrow Launcher อาจจะลองดูหน่อยครับผม มันจะเป็นยังไงนะฮะ แล้วลูกธนูกูล่ะ วันนี้มันสัก64อันนะผม แล้วก็จะมีจำพวกของที่แบบอัพเต็มแล้วนะฮะ ดาบขั้นสุดยอดเนี่ยผม max sword อะไรอย่างงี้นะฮะ ไหนๆก็จะเปลี่ยนโฉมใหม่แล้วนะฮะ ลองแบบเปลี่ยนใหม่ล่าสุดเลยเป็นไงโอเคทิ้งไปครับผม ทิ้งไป ทิ้งไป ทิ้งไปนะฮะโอเค เปลี่ยนโฉมแป๊บครับผมคือไอชุดเกราะนี่เขาบอกอึดมากนะครับผมเพราะว่ามันเป็นแบบชุดเกราะที่ max มาหมดแล้วนะครับผม ซึ่งโอ้โหกูจะไปอะไรก่อนดี <laughs> เยอะมากนี่ครับผมมี ultimate ต่างๆเลยนะครับ ไม่ได้เลยครับผม ไม่ได้เลยนะครับแล้วมีชุดแบบ ultimate ไหมครับไม่มีอ่ะ เอาแบบ max ครับผม max นี่แบบสุดยอดเลยนะฮะ เป็น iMac แล้วก็ iPad ทุย <laughs> กูเล่นอะไรของกูเนี่ยนะฮะเดี๋ยว ใส่ถ้าผมใส่ชุดนี้ไปรับรองว่าผมอึดมาก เอา เดี๋ยวผมต้องเอาอะไรเข้าไปเก็บก่อนนะฮะ โอเคนะฮะผม เพื่อทำให้มันพอนะฮะ โอเค แล้วเข้ามาตรงนี้ เอาชุดแม็กมาครับผม โอเค แล้วก็ใส่มันเข้าไปนะฮะ ปิดเกมหมดปิดเกมหมด เอาแอปเปิลทองมาครับผม แล้วก็เอาอะไรดี เอาอาหารโอเคครับผม อันนี้ทิ้งไปเลยนะฮะ แล้วก็ไปหาบล็อกใหม่ครับผม จริงๆตะกี้จะไป redstone นี่ไหมครับ redstone นะฮะเอ้ยไปบล็อกเพชรเลยดีกว่าเอ้ยไม่เอาบล็อกเพชรเดี๋ยวมันตื่นตาตื่นใจเกินไปครับผมยังไม่ได้นะเอานี้ไปนะฮะแล้วก็เอาไฟแช็ก redstone มา ไฟแช็ก redstone อันนี้นะครับผม จัดไปนะฮะ เอา ruby ออกครับผม แล้วก็สร้างเลยดีกว่านะไม่ได้เลยครับผมไม่ได้เลยนะโอเคสูงเท่ากันหรือยังยังอีก อู้ ไม่ได้เลยครับผมไม่ได้เลยนะ โอ้ เดี๋ยวกูจำผิดบล็อก <laughs> กูขอโทษจริงๆครับผมจำผิดบล็อกนะฮะ มันต้องเป็น บล็อก redstone นะครับผม ไหนวะ ไหนวะ ไม่ใช่อ่ะ อ้าว redstone goddamn redstone อยู่ไหนครับผมเป็นบล็อกแดงๆนะฮะ กูละเพลียนะฮะ แง่หาบล็อกไม่เจอเดี๋ยว บล็อก redstone อันไหนครับผมอันนี้ block of devil แล้วการไป devil นี่มันไปยังไงครับผม ไม่ได้เลยครับผมไม่ได้เลยนะ เฮ้ยแล้วบล็อก redstone กูแหละ นี่ก็มีแต่บูนะฮะเดี๋ยวนี่ไง โหคุณ กว่าจะหาเจอได้นี่มันลำบากลำบนนะผม โอเคนะฮะ โอ้พระเจ้ามันจะอะไรกันนักกันหนาผม โอเคนะฮะ ไฟแช็กจุดเยี่ยมไปกันเลยดีกว่า อย่าบอกนะว่ามันก็มีแต่ redstone ถ้าคุณไม่กวนผมกูว่าละ นะฮะ เฮ้ยกูละเพลีย ทิ้งไปก่อนนะผมทิ้งไปก่อนนะฮะ ก็มีแต่ redstone นี่ว่ามิใจเลยโอ้ยจะโอ้โหเดี๋ยว กระสุนผมจะหมดหรือยัง ไม่ได้นะผมต้องปิด game mode ก่อนนะฮะ โอเค จะ โหเดี๋ยวมันค่อนข้างที่จะแบบ กูยิงไม่ต้อง <laughs> มึงไปทางไหนของมึงวะเนี่ย เฮ้ยเจ้าเอ้ยเดี๋ยวโอ้โหรุนแรงมากครับผมอันนี้นี่เป็นชื่อเจฟหรือเปล่านะครับผมเป็นคนสร้างเกมนะครับ ที่ซื้อต่อจากนอชอีกทีนะครับผมโอ้โห ใช้ทีแบบโอ้โหพระเจ้า มันแหลมมากนะฮะแต่กระสุนก็จะหมดรับไม่ได้ครับผม เจอแม็กกูหน่อยเอา มันไม่ได้ตายในครั้งเดียวเหมือนอ้อ นะผมสรุปก็คืออันนี้ดีกว่านะฮะ เฮ้ยเจอไอ robot ไม่ได้หนีก่อน นี่ไงอันนี้ ตีเราจะได้อมรัล อ้อ เฮ้ยเดี๋ยวเจอเจฟอ้อเจฟ fucking เจฟเดี๋ยวอ้อ อ้อ อ้า โอ้ยเจอ goddamn robot โอ้โหกู อ่ะอ่ะ ชุดกูอึดใช่ปะอ้อเดี๋ยวโอ้ย เดี๋ยวกู <laughs> ยังไม่ได้พักหายใจโอเค ตายแล้วกูได้อย่างคุ้มเลยนะเดี๋ยวไอแผ่นเพลงนี่ได้แล้วผม music โอ้โห กูเพลียเลยนะ มาโรนนี้ก็ไม่มีอะไรนะผม ก็ไม่มีอะไรเลยนะ จ้าตึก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 อ๋อไม่นะไม่นะโอเคนะฮะ เดี๋ยวแป๊บนึง เพิ่มความมันนะผม อย่าเพิ่งดิวะเอาเหรอ โอเคนะฮะ เนื่องจากมันเป็นอะไรที่ Amazing มากครับผม เราจำเป็นที่จะต้องใช้คน <laughs> ในจำนวนที่เยอะนะอยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ หมวดกระสุนหมวดกระสุน เอ้ย กูเอาหมวดกระสุนตรงไหนโอเคนะครับผม เอามาอีกเอามาอีก ผมจะเล่นมันๆสักทีนะฮะ อยู่ไหนวะ โอเค มาแล้วจ้าโอ้ยเย็ดเน่า <laughs> เดี๋ยวมันยิงเน่าผมเดี๋ยวทิ้งไว้ก่อนนะปิด game mode ศูนย์โอ้โหลงพื้นเลยทีเดียวนะฮะ มา จ้าโอ้โหเจฟ the killer มาเลย เจฟก็เจฟเถอะมึงเจอ <laughs> อ้า เจอพลังอ๋อ เดี๋ยวบอกว่านี่เจอพลังสะท้อนกลับรุนแรงมาก นะครับผม โอเค ไม่ได้ครับผม นี่ตัวอะไรวะดึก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 อ้า เดี๋ยว แล้วเจฟอยู่ไหนครับผมเจฟบินหนีไปแล้วโอ้โหเจอ water แล้วนี่ water นี่โอ้ อะไรอะไรคุณเนี่ยนี่ เจฟเหรอ มาตึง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 เยี่ยมหายไปแล้วผมเจอ Trollface นะโอเค เป็นไง <laughs> เนี่ยผมร้ายกาจเดี๋ยว Trollface แล้วนี่หายไปเลยครับผมหายไปกับ <laughs> แม่งหายไปจากโลกนี้เลยนะเดี๋ยวไม่ได้เลยนะผมรู้สึกว่าเราจะดูของแบบ นะครับผมเราอยากจะทำให้ความฝันของเราเป็นจริงนะผมก็คือบล็อกเพชรนั่นเองนะฮะโอเคครับผมจะไปดูบล็อกเพชรอีกอันหนึ่งแล้วก็ปิดคลิปนี้เอ้ยเดี๋ยวอีกสัก 2-3 อันก็คงไม่เป็นไรครับผม อะไรเนี่ยโอ้ยเจอเจ็บอ้อตัวอะไรฟะเนี่ย เจอ Ultimate Sword จะโอ้ยโอ้ยโอ้ยเพนกวิน <laughs> อ้อเจอเจ็บอีกแล้วเดี๋ยวจ้า แกดับฟ้าแล้วนะเดี๋ยวโอเค ไป เป็นไง จะโอเคครับผม หนีก่อนนะผม เจ้าเป็นไงไม่มีใครตายเลยโอเคครับผมตายแล้ว อะไรครับผมอะไรอะไรอะไรเจอของพิฆาตกูหน่อยเดี๋ยว Trollface โอเคนะฮะ ก็หมดไปแล้ว2อันแล้วครับผมเอาอีกอันหนึ่ง นะฮะเอาเป็นอะไรดี Emerald มันก็ต่างกันแค่อันนั้นเฉยๆครับผม <laughs> ไม่อยากจะพูดแต่มันต่างกันแค่อะไรนะ ต่างกันแค่การขุดนะครับผม มันไม่ใช่การขุดอะบล็อกที่เราเข้าไปนะครับผมไม่ได้เลยนะฮะ มันมีอะไรบ้างนะดูก่อน นี่มี Emerald Portal Iron Portal Golden เอานี้ครับผม Diamond นะฮะ ต่อไปก็บล็อกเพชรครับผมความฝันของผมจะเป็นจริงหรือเปล่า ไม่ได้นะครับผม โอเค โอเคเฮ้ยมันยังโอเคป่ะครับไม่โอเคนะฮะ เฮ้ย โอเคนะฮะ เฮ้ย ขอร้องบล็อกเพชรผมแพง <laughs> บล็อกเพชรกูแพงนะฮะ โอเคนะฮะ เดี๋ยวผมอยากจะรู้เหมือนกันนะผม โอเค มันจะได้ขุดเร็วขึ้น <laughs> มันจะได้ขุดเร็วขึ้น Downloading terrain โอ้ ไม่นะ ความฝันหนู จ้าอ้าว เยี่ยม โอ้ยเดี๋ยวผมทิ้งไปก่อน จริงๆไม่ต้องทิ้งก็ได้นะผม โอ้ยสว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 ยโอเคเดี๋ยวผมเจอเจฟเลยเหรอเฮ้ยเจฟมึงอย่าเพิ่งขัดความสุขกูดิวะ เจอนี่อ้า นี่ เป็นไง ถึงกับกลัวเลยใช่ไหมโอเค เป็นไงล่ะเจอไฟนรกโลกันเจ้าโอเค นะเป็นไงบ้างอ้อ เดี๋ยวอ้อ โอ้ fuck เดี๋ยวนี้อึดขึ้นแล้วเหรอไงไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้โอเค เป็นไงบ้างครับผม ผมรวยแล้วผมรวยแล้ว ขดแป๊บ เดี๋ยวจะเอาไปขายนะฮะ จุ๊บจุ๊บ เพชรที่รักนะผม อย่างนี้ก็เอาได้ง่ายๆเลยนะ แต่ข้อเสียก็คือปีศาจเยอะมาก <laughs> ปีศาจเยอะมากครับผม เล่นเอาสักกลุ่มแทบจะไม่ได้อะไรอะไรอะไรนี่อ้า เจอหนูน้อยอะไรเนี่ยเดี๋ยวโอเคอ้อ fuck เดี๋ยวอะไรนักหนาของคุณโอเคนะฮะ เฮ้ย creeper ฟ้าจะโอเคนะฮะ ไปดูตรงไหนเดียว ผมยังไม่ได้ลงไปในนรกเลยอะ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันกับ part หน้าดีกว่านะฮะ ตอนนี้อ้าวขอยิงมันก่อนนะผมโอเคนะฮะ กระสุนก็จะหมดอะไรเนี่ยนินจานินจาอ้อ Fatality โอ้เดี๋ยวโอเคเป็นไงบ้าง ถึงกับตัวอุ่นกันเลยทีเดียวใช่ไหมนะฮะ คลิปนี้ <laughs> จริงๆ mod นี้มันเล่นได้อีกนานนะครับแต่ว่า มันจอฟ้า จริงๆมันจอฟ้า <laughs> กี่ mod แล้วไม่รู้นะผมก็พยายามจะปิดคลิปให้เร็วนะจ๊ะเพราะไม่อย่างนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมแบบ ทำไปมันแม่งจะสูญเปล่านะครับผมเฮ้ยเหลือ37ลูกไม่ได้ นะผมต้องไปหาธนูมาเพิ่มนะฮะ แป๊บหนึ่ง เฮ้อ ต้องเปิด game mode หนึ่งเลยเนี่ย ไม่ได้ครับผม เดี๋ยวมีอีกอันหนึ่งที่ผมยังคาใจอยู่นะฮะ อะไรนะวิสาดเดี๋ยวนั่นเจอ creeper นินจา นี่ Thunder Staff Steph นะฮะผม มันอ่านว่าอะไรวะไม่รู้ เอาเก็บไปก่อนนะผมแล้วก็เอาลูกธนูมา โอเค เอามาอีกนิดนึง เดี๋ยวถ้าไอ้ creeper นั้นมันมาตีกูนี่ เป็นไงอ้าวพระเจ้าเป็นไงล่ะโอ้เดี๋ยวมึงฟ้าผ่าด้วยตัวเองเนี่ยนะ โอเค เป็นไงบ้างล่ะแออ้อ อ้อ อ้อย fuck อ้อ อย่าเพิ่งโอ้เป็นไงไม่ได้ ต้องเจอธนูเทพของผมนะฮะ robot ละนินจา creeper อ้อ holy fuck โอเคครับผม นี่ความฝันก็เป็นจริงแล้วนะครับผม เพราะฉะนั้นกลับโลก <laughs> กันเลยดีกว่า นะครับผมโอเค นะครับ หลังจากที่เรา preview อะไรไปหมดแล้วนะผมเอาไว้เจอกันกับ part ต่อไปนะผมสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับผมที่ทำการรับชมครับผมใครชอบกดไลค์ชอบมากๆกด sub ทำไมผมถึงปิดคลิปเร็วรู้ป่ะครับผมกลัวมันจอฟ้านั่นเองครับผมโอเคนะครับ ที่กูพูด <laughs> ชอบกดไลค์ไปยังเอาพูดไปแล้วนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ